สวัสดีค่ะ กลับมาพบข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ มาลักษณะอากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นแบบหรือมั่งมาดูพร้อมๆกันค่ะ จากแผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนค่ะ ได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงบริเวณภาคใต้ตอนบนแล้วค่ะ ประกอบกับร่องมรสุมผ่านผ่านบริเวณอ่าวไทยตอนล่างค่ะก้าวสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณภาคใต้ตอนล่างค่ะ มาดูภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ มีเมฆหนาแน่นค่ะ ปกคลุมตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมาค่ะ รวมไปถึงบริเวณทะเลอันดามันและก็อ่าวไทยค่ะ มาดูเรดาร์ชุมพรค่ะ ตรวจไม่พบกลุ่มฝนค่ะ มาดูเรดาร์สทิงพลาค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนหนาแน่นค่ะ ปกคลุมตั้งแต่ตอนล่างของสุราษฎร์ค่ะ ลงไปถึงจังหวัดนราธิวาสค่ะ มาดูรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้ค่ะ วัดได้ ยี่สิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียสค่ะ ที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และก็อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลาค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้านี้ค่ะ วัดได้ สิบเก้าจุดห้า องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ มาดูรายงานฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าของเล็กว่าค่ะ จนถึงเวลา เจ็ดโมงเช้าวันนี้ มีฝนกระจายและก็มีฝนหนักหลายพื้นที่ และก็หนักมากบางแห่งค่ะ โดยที่ ฝนสูงสุดเมื่อวานนี้ค่ะ วัดได้ หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดหนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ ที่ตำบลบางชาก อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ มาดูประกาศเตือนฉบับที่เก้าค่ะ จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้และก็คลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยค่ะ มีผลกระทบในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ค่ะ เนื่องจากร่องมรสุมค่ะ พาดผ่านบริเวณอ่าวไทยตอนล่างค่ะ ก้าวสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณภาคใต้ตอนล่างค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันค่ะ ทำให้บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และก็นราธิวาสค่ะ มีฝนหนักหลายพื้นที่และก็มีฝนหนักมากบางแห่งค่ะ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนค่ะ ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะ ฝนตกสะสม และก็ลมกระโชกแรงค่ะ ซึ่งอาจทำให้พื้นที่เสี่ยงภัยค่ะ เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง และก็ดินโคลนถล่มค่ะ บริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยค่ะ มีกำลังค่อนข้างแรงค่ะ โดยคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรค่ะ ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ คลื่นก็จะสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ ก็ขอให้พี่น้องชาวเรือค่ะ เพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือค่ะ ส่วนเรือเล็กค่ะ ควรงดออกจากฝั่งไปจนถึงวันที่ สิบสาม ยี่สิบสาม นี้ด้วยค่ะ มาดูอาการอ่าพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะวันนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ค่ะและก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะค่ะอ่าบางแห่งกับมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะส่วนมากจะอยู่ทางตอนบนของภาคมาดูกันเป็นรายจังหวัดค่ะบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบค่ะจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอ่าจังหวัดชุมพรก็จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะลงไปถึงจังหวัดนราธิวาสค่ะจะมีฝนมากกว่าหกสิบของพื้นที่และก็มีฝนหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะอ่าอ่าอุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ในช่วง สิบเก้าถึงยี่สิบห้าองศาเซลเซียสค่ะอุณหภูมิสูงสุดก็อยู่ในช่วง ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้าองศาเซลเซียสค่ะมาดูคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยวันนี้ค่ะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรค่ะส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะคลื่นก็จะสูงมากกว่าสามเมตรค่ะฉะนั้นก็ขอเตือนชาวเรืออีกครั้งค่ะขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะแล้วก็เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปจนถึงวันที่ยี่สิบสามนี้ด้วยค่ะมาดูคาดหมายสภาวะอากาศค่ะเจ็ดวันข้างหน้าระหว่างวันที่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบสี่ค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะและก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะส่วนวันที่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่ค่ะมาดูอ่าภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างกันมั่งค่ะวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบของพื้นที่ค่ะโดยที่มีฝนตกหนักหลายพื้นที่และก็มีฝนอ่าโดยที่มีฝนนะคะตกหนักมากหลายพื้นที่และก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะวันที่ยี่สิบสี่ค่ะถึงวันที่ยี่สิบห้าค่ะจะมีฝนลดลงอยู่ในเกณฑ์ร้อยละหกสิบของพื้นที่และก็มีฝนหนักบางแห่งค่ะส่วนวันที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดค่ะจะมีฝนลดลงค่ะอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ค่ะสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะจบลงเพียงแต่นี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามกับช่องวิดีโอนี้ด้วยค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน